2565 ในรอบที่2นะคะ ตอนนี้ จะขออนุญาตเรียงลำดับนะคะ หมายเลขนะคะ หมายเลข2นะคะ หมายเลข3และหมายเลข4หมายเลข8นะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะมีการร่วม การ กิจกรรมของนางนพมาศบนเวทีเรื่องของทักษะความสามารถนะคะ การแนะนำตนเองนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ ความสามารถและก็พร้อมกับ การทดสอบเรื่องของปฏิภาณไหวพริบนะคะ ทั้ง4คำถามนะคะ ซึ่งอยู่ในมือของพิธีกรแล้วนะคะ ซึ่งคณะกรรมการนะคะ ก็สามารถตัดสินนะคะ อยู่ด้านล่างเวทีนะคะ พร้อมกับการชมสาวงามนะคะ ของ4หมายเลขของเราด้วยนะคะ
ครับก่อนอื่นก็จะให้นะครับ ผู้เข้าร่วมประกวดนะครับ แนะนำตัวเองนะครับ ชื่อสกุลนะครับ รวมไปถึงตัวแทนหมู่บ้านที่ส่งเข้าร่วมประกวดนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะให้หยิบซองคำถามขึ้นมา1คำถามนะครับ แล้วก็ทางพิธีกรก็จะอ่านคำถาม แล้วเพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมประกวดนะครับ ตอบคำถามให้คณะกรรมการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นการตอบคำถามแล้วนะครับ ก็จะ เดินโชว์ตัวอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็พักผ่อนนะครับ เพื่อที่จะรับฟังการประกาศผล ในรอบสุดท้ายนะครับ
ค่ะ และสาวงามทั้ง4ท่านพร้อมหรือยังคะ ครูดาวพร้อมแล้วนะคะ คุณโจมพร้อมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณครูดาวจะขอยื่นไมค์ให้กับสาวงามตามลำดับหมายเลขนะคะ
ครับสำหรับผู้เข้าประกวดนะครับ ที่ผ่านเข้ารอบท่านแรกนะครับ หมายเลข2นะครับ อยากฟังเพราะๆนะครับของน้องนะครับ ขอเสียงหน่อยนะครับ ขอเสียง เชียร์เบอร์หมายเลข2หน่อย ให้น้องแนะนำตัวนะครับในวันนี้นะครับ
ฮัลโหล test
สวัสดีเจ้าน้องเฟิร์นผู้เข้าประกวดหมายเลข2นางสาววิชาสารดีบ้านร่องกวางหมู่7หมู่9และหมู่13ส่งเข้าประกวดเจ้า
ครับในโอกาสนี้นะครับให้สาวงามนะครับหยิบซอง1ซองนะครับ เป็นซองคำถามที่ทางคณะกรรมการเตรียมไว้
ค่ะ และคำถาม ของผู้เข้าประกวด หมายเลข2จงบอกของดีประจำท้องถิ่นในภูมิลำเนาของท่านมาหนึ่งอย่าง พร้อมวิธีประชาสัมพันธ์เผยแพร่ของดีนั้นให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ จงบอกของดีประจำท้องถิ่นในภูมิลำเนาของท่านมาหนึ่งอย่าง พร้อมวิธีประชาสัมพันธ์เผยแพร่ของดีนั้นให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ
เจ้าสำหรับน้องนะคะ ก็อยู่บ้านร้องกวางหมู่13เนาะค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์คือเมลอนของหมู่13ของบ้านเฮาค่ะ เจ้าแล้วก็ที่น้องจะประชาสัมพันธ์นะคะ คือตอนนี้นะคะเป็น สังคมโซเชียลนะคะ ก็เขาก็จะเป็นแบบแชร์เพจ Facebook นะคะ ซึ่ง เพจ Facebook ของหมู่13เขาก็จะชื่อว่า13ฟาร์มฮักนะคะ ซึ่งเข้าไปติดตามได้นะเจ้าเพราะว่าเขาจะ ประกาศเนาะค่ะว่า เดือนไหนเดือนไหนมีผลิตภัณฑ์เข้ามาจะไรจะไรนะคะแล้วก็จะขายตามฤดูกาลเนี่ยแล้วก็ใน2 เดือนหน้านะเจ้าก็จะมีการจำหน่ายแล้วนะคะเมลอนของเฮาเจ้าสาวฟาร์มฮักเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับสาวงามท่านที่2นะครับในค่ำคืนนี้นะครับ หมายเลข3นะครับ ให้น้องเขาแนะนำตัวสักนิดน้อยนะครับ
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนน้องนางสาวทัชยานพคุณนะเจ้าจื่อเล่นน้องหญิงเจ้าเป็นตัวแทนของตำบลถุงศรีหมู่ที่3ที่4ที่5เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับเชิญน้องหญิงนะครับ เลือกคำถามหนึ่งคำถามนะครับ
และคำถามของหมายเลขที่3นางสาวทัชยานพคุณน้องหญิงนะคะ คำถามว่า ในปัจจุบันเป็นยุคของสังคมผู้สูงอายุ คุณมีวิธีส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุได้อย่างไร เพื่อให้ท่าน แก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีความสุข อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในปัจจุบันเป็นยุคของสังคมผู้สูงอายุ คุณมีวิธีส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุได้อย่างไร เพื่อให้ท่าน แก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีความสุขค่ะ
เจ้าขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้าในฐานะที่น้องมียายตีอายุจะ90 ปีแล้วเนาะเนื่องจากตัวน้องเนี่ยและครอบครัวนะเจ้าได้ดูแลยายด้วยการนำเปิ่นไปตรวจสุขภาพทุกปีนะเจ้าแล้วก็ ในคนเฒ่ายุคเนี่ยเนาะเปิ่นก็ก่ายเนาะอยู่บ้านบ่ได้อะเจ้าเขาก็มี อะอย่างคือเปิ่นเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนาะอย่างยายน้องเปิ่นก็สานหินสานหยังเนาะแต่เรื่องส่วนสุขภาพเนี่ยบ่มีโรคประจำตัวเลยเจ้าแต่สำหรับบางท่านที่มี คนเฒ่าคนแก่เนาะที่มีโรคประจำตัวเนาะป้าเปิ่นไปตรวจสุขภาพประจำปีจะได้รักษาได้ท่วงทันเวลานะเจ้าและเดี๋ยวนี้นะเจ้าในโลกไทยแลนด์ 4.0 ของเราเนาะเราต้องพยายามที่จะ ปรับเอาเทคโนโลยีเข้ามาใจเจ้าจึงวันนี้โรงพยาบาลของเราเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันมีQR code ในการสอบถามเรื่องโรคภัยเราสามารถติดต่อได้ทางนั้นได้เลยเนาะหากท่านไหนบ่สะดวกไปที่โรงพยาบาลนะเจ้าเพื่อเป็นการ ประหยัดเวลาแล้วก็ คือตามทันยุคนี้ตัวเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับผู้เข้าประกวดท่านต่อไปนะครับหมายเลข4นะครับขอเชิญแนะนำตัวนะครับ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพรักทุกท่าน และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนเจ้า น้องจือนางสาวชุติการใจนั้น หรือน้องน้ำขิง ตอนนี้อายุ21ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นปริญญาตรีคณะสังคมศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขต8เจ้า เป็นตัวแทนของหมู่ที่6 8 และ9 ตำบลร่องเข็ม โดยมีผู้ใหญ่พดุงจันกู้หมู่6 ผู้ใหญ่นิวาสอินตาจวงหมู่8 และผู้ใหญ่พงสยามเพ้นสีหมู่9 เป็นผู้ส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับในโอกาสนี้นะครับให้น้องน้ำขิงนะครับเลือกซองคำถาม1ซองนะครับ
และคำถามของผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ 4 นางสาวชุติการใจนันน้องน้ำขิง คำถามมีอยู่ว่า ถ้าคุณได้รับตำแหน่งนางนพมาศร้องกวางประจำปี 2565 คุณจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของอำเภอร้องกวางได้อย่างไร ทบทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณได้รับตำแหน่งนางนพมาศร้องกวางประจำปี 2565 คุณจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของอำเภอร้องกวางได้อย่างไร
ขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้า ก่อนอื่นเลยน้องต้องขอขอบคุณทางเทศบาลตำบลร่องกวาง ตีได้จัดงานประเพณีลอยกระทงนี้ขึ้นมานะเจ้า แล้วก็เปิดโอกาสให้น้องได้มาร่วมกิจกรรมในเวทีแห่งนี้ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้าสำหรับคำถามนะเจ้าที่ถามว่าน้องจะมีวิธีการส่งเสริมวัฒนธรรม ถ้าสมมติน้องได้เป็นนางนพมาศในปีนี้จะได้นะเจ้า มีหลายวิธีเลยเจ้า แต่สำหรับตัวน้อง น้องอยากแนะนำวิธีตีทุกคนสามารถเข้าถึงได้เจ้า อย่างเช่นสื่อโซเชียลมีเดียเจ้า เพราะว่ารุ่นเฮาสมัยนี้เป็นยุค 4.0 เจ้า น้องก็จะ นี่ แพร่หลายนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอร่องกวาง พระธาตุโจกดี ถ้ำผานางคอย และก็น้ำตกห้วยลงนะเจ้าอยากให้ทุกคนนะเจ้าได้มาสัมผัสบรรยากาศดีๆของเมืองร่องกวางเจ้า เพราะว่าอำเภอเมืองร่องกวางก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งวัฒนธรรมบ่แพ้อำเภอในจังหวัดแปร่เลยเจ้า และก็สุดท้ายนี่นะเจ้าน้องก็อยากให้ทุกคนอนุรักษ์สืบสานรักษาต่อยอดประเพณีลอยกระทงนี้ไว้เมินๆนะเจ้า ดังคำตีว่า กระทงน้อยลอยลำกลางน้ำใส พัดพาไปขอขมาคงค้าแม่ ลูกสำนึกพระคุณถึงดวงแด บูชาแม่สองมือไหว้ใจพนม ขอบคุณเจ้า
ครับและผู้เข้าประกวดท่านสุดท้ายนะครับ ที่ผ่านเข้ารอบนะครับ หมายเลข8นะครับ ให้น้องแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะครับ
ลอยกระทงทรงสุขทิ้งทุกโศก คือไรโรคไร้ภัยบ่เสื่อมสี คือปีน้องร่องกวางไร่กาลี คือโจกดีมีสุขทั่วทุกคน กราบเรียนนายอำเภอร่องกวางท่านสมเกียรติอาสัง นายกเทศมนตรีตำบลร่องกวางท่านพิพัฒน์สื่อทรงธรรม คณะกรรมการและปอแม่พี่น้อง ชาวบ้านร่องกวางทุกคนเจ้า น้องรุ่ง นางสาว ฐานะนันท์ศรีอินทยุทธส่งเข้าประกวดโดยหมู่ที่1และหมู่ที่2ตำบลร่องกวางเจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้น้องรุ่งด้วยนะเจ้า
ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญน้องลุงนะครับซองสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ต้องเลือกนะครับนะ
ค่ะและคำถามของหมายเลขที่ 8 นางสาวฐานะนันท์ศรีอินทยุทธน้องรุ่ง คำถาม คุณคิดว่าสื่อโซเชียลมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตประจำวันหรือไม่?